ค่ะมาติดตามช่วงที่สองของเจาะลึกขายตรงกันต่อนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูในส่วนของการแก้ไขพรบนะคะขายตรงว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยทำไมต้องแก้แล้วก็ใครเนี่ยเป็นผู้เริ่มต้นในการที่จะคิดจะแก้ไขพรบขายตรงในส่วนตรงนี้ค่ะ
ครับตรงนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมให้ฟังนิดหนึ่งขอเท้าความเดิมนะครับก็คือกฎหมายฉบับนี้ มีการเตรียมจะแก้ไขในยุคสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงที่คุณ นิโรธนะครับเป็นเลขาธิการสคบนะครับก็พยายามที่จะ แก้กฎหมายนะครับก็มีประเด็นหลักอยู่ สี่ห้า ข้อนะครับแต่เผอิญเกิดเหตุการณ์วิกฤตทางการเมืองต่างๆจนกระทั่งรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็ยุบสภาไป
ค่ะ
มีการเลือกตั้งใหม่นะครับมาสู่รัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ถึงวันนี้นะครับกฎหมายขายตรงนะครับที่เคยแก้ไขเพิ่มเติมไปครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับก็อายุครบ สิบเอ็ด ปีนะครับ สิบเอ็ด ขวบนะครับแต่จากการที่คุณนิโรธนะครับหลังจากที่ได้ลาออกจากสคบมา
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เข้ามาเป็นที่ปรึกษากับบริษัทขายตรงบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งล่าสุดนะครับโดยตำแหน่งคุณนิโรธก็เป็น นายกสมาคมนะครับธุรกิจเครือข่ายขายตรงไทยนะครับซึ่งยังไม่ได้มีการเปิดตัวเป็นทางการนะครับก็คาดว่าเร็วๆนี้จะมีการเปิดตัวนะครับ
ค่ะ
สมาคมธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับมีมวลหมู่สมาชิกขายตรงนะครับเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกยังไม่ปรากฏจำนวนแน่ชัดนะครับแต่ก็ล่าสุดก็มีรายงานว่าสักประมาณสิบกว่าสิบกว่าบริษัทนะครับก็ถือว่าไม่มากนะครับแต่ว่าประเด็นไม่ได้อยู่ว่าสมาชิกมากหรือน้อยนะครับแต่สิ่งที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ก็คือว่าเนื้อหานะครับของการที่จะแก้กฎหมายพระราชบัญญัติขายตรงและการตลาดแบบตรงตรงนี้จะมีสาระสำคัญน่าสนใจหลายเรื่องทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประเด็นแรกนะครับที่ทางสมาคมมีการผลักดันเนี่ยนะครับเขาก็มองว่าหนึ่งก็คือนิยามคำว่าขายตรงนะครับตรงนี้เนี่ยในตัวพระราชบัญญัติขายตรงและการตลาดแบบตรงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับคุณนิโรธก็มองว่านิยามคำว่าขายตรงยังมีความแคบเกินไปนะครับคือไม่ได้ครอบคลุมลักษณะธุรกิจขายตรงในปัจจุบันนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีสัดส่วนนะครับธุรกิจเครือข่ายขยายตัวมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เขาบอกว่าควรที่จะมีการเพิ่มเนื้อหานะครับให้ครอบคลุมไปถึงธุรกิจเครือข่ายด้วยนะครับ
ค่ะ ยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของคือธุรกิจขายตรงเนี่ยมันจะมีหลากหลายประเภทนะครับ
ค่ะ
บางทีขายตรงที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นลักษณะ single market แต่ไปใช้ network ของระบบออนไลน์ต่างๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายขายตรงนะครับแต่ตรงนี้มันไม่มีคำยังไม่มีการกำหนดนิยามไม่มีการกำหนดกรอบหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าเออขายตรงจริงๆที่เป็นขายตรงแท้ๆเนี่ย
ค่ะ อืม
หน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้มันมีตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เขาก็มองว่าถ้าจะมีการกำหนดนิยามให้ชัดเจนรวมทั้งเนื้อหานะครับในรายละเอียดของธุรกิจให้ชัดขึ้น มันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการนะครับ
ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาสับสนนะคะว่านิยามที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไร
อืม อ่าขายตรงคือมันใช้กันมั่วไปหมด
ค่ะ
ตอนนี้มีชั้นเดียวมี เอ็ม แอล เอ็มมีทั้ง
อืมมีหลายชั้น
โซเชียลเน็ตเวิร์กที่เป็น network ออนไลน์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มันก็อยู่ในกระบวนการที่เรียกว่าขายตรงนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ก็คือการขายตรงเนี่ย มันจะมีแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือกฎหมายที่เขาเรียกว่าพรบ การประกอบธุรกิจขายตรงและการตลาดแบบตรงนะครับ ตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาพยายามให้มีการแบ่งแยกออกมานะครับ ว่าธุรกิจขายตรงก็คือธุรกิจขายตรงก็ว่ากันไป
กับแบบตรง
แต่การตลาดแบบตรงตรงนี้ควรจะมี แยกออกมาเป็นอีกส่วนหนึ่งของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ความสับสนในในเรื่องการทำธุรกิจนะครับของผู้ประกอบการก็ดี
อืมค่ะ
หรือผู้บริโภคนะครับ หรือคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายก็จะได้มีความเข้าใจชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นข้อเสนอนะครับที่ทาง สมาคมธุรกิจเครือข่ายขายตรงไทยหรือ ที ดี เอ็น เอ นะครับ ตั้งธงเอาไว้ว่าจะเสนอผ่านเป็นกฎหมายนะครับในการแก้ไขอาจจะคงผ่านไปทางทางรัฐบาลนะครับ
ค่ะ อืม
อีกส่วนหนึ่งมาดูเรื่องของ การคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนะครับ หลายๆกิจการที่เราเห็นนะครับไม่ว่ากิจการที่จะทำธุรกิจขายตรงจนกระทั่งทำแบบตรงไปตรงมานะครับก็คือไม่ได้มีเล่ห์สนกลในอะไรไม่ได้มีเจตนาที่จะฉ้อโกงแต่เนื่องจากธุรกิจไปไม่รอดนะครับอาจจะเสียหายเนื่องจากว่า
ค่ะ อืม หลายบริษัทเลย
บริษัทที่มันประสบความล้มเหลวนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มันก็เกิดผลตามมาก็คือว่าหนึ่งก็คือตัวสมาชิก ที่ทำธุรกิจเครือข่ายอาจจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ที่เขาควรจะได้
ใช่ เหมือนเป็นการการเป็นปล่อยลอยแพไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของผู้บริโภคบางทีซื้อสินค้าไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ของบ้างอะไรบ้างหรือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องปัญหาของสมาชิกในเครือข่ายนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการเสนอนะครับ เป็นการจัดตั้งกองทุนนะครับเขาเรียกว่ากองทุนนะครับธุรกิจขายตรงนะครับซึ่งจะว่าไปโมเดลนี้ก็จะเห็นจากสถาบันการเงินหลายๆที่นะครับ
ค่ะ
เริ่มจากจากจากธนาคารพาณิชย์เขาก็จะมีกองทุนคุ้มครองผู้ฝากเงินนะครับ
ค่ะ
ธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตเขาก็จะมีการตั้งกองทุนเขาเรียกว่ากองทุนกองทุน ประกันชีวิตประกันวินาศภัยนะครับตรงนี้มันก็จะมีบทบาทในการที่จะต้องเรียกเก็บเงินนะครับบางส่วนนะครับจากฐานรายได้ของผู้ประกอบการแต่ละแห่งนะครับเอามารวมไว้ในที่เดียวกันเพื่อเอาไว้เป็นหน้าตักนะครับกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับบริษัทเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครเยียวยานะครับผู้เสียหายก็ไม่รู้จะไปเรียกร้องกับใครกว่าจะไปตามฟ้องร้องกันกว่าคดีจะสิ้นสุดนะครับปรากฏว่าความเสียหายเนี่ยทุกคนมันก็ไม่ได้คืนนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นหลักประกันนะครับของของคนทำธุรกิจเครือข่ายว่าถ้า บริษัทมีเหตุอันจะต้องล้มกิจการหรือยกเลิกไปหรือจะต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับกฎหมายตรงนี้ก็จะมีส่วนสำคัญที่จะคุ้มครองความเสียหายให้แก่ผู้ประกอบการ
ก็เรียกได้ว่าตรงในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคไปในตัวด้วยนะคะ
ธุรกิจเครือข่าย
แล้วก็
ครับ
พวกผู้ประกอบการล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
คือผู้ประกอบการกฎหมายก็จริงๆถามว่า มีความ สามารถเอาผิดเอาโทษเอาเอาผิดเอาโทษผู้ประกอบการได้มากน้อยขนาดไหนจริงๆในตัวกฎหมายเนี่ยเท่าที่คุยกันวันนี้นะครับในช่วงที่โรงแรมแกรนด์มิราเคิลเนี่ยก็มีการถกเถียงกันเหมือนกันว่ากฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์จริงขนาดไหนกฎหมายที่อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายของสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่ง ตรงนี้มันมีคาบเกี่ยวกันในเรื่องของการที่จะบังคับใช้กฎหมายนะครับ
อืม
คือกฎหมายของพรบขายตรงเนี่ยหน่วยงานที่ดูแลก็คือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
หรือว่าสคบนั่นเอง
ครับก็คือตัวสคบนะครับเพราะฉะนั้นองค์กรที่จะเข้ามากำกับดูแลธุรกิจขายตรงจริงๆมันไม่มีตัวตนจริงๆนะครับมันเหมือนกับว่าเอาลูกไปฝากเขาเลี้ยงไว้ก็คือเอาไปฝากสคบเลี้ยงแต่จริงๆสคบก็มีลูกหลายคนนะครับเพราะว่าสคบเนี่ยในอำนาจหน้าที่โดยทางกฎหมายเนี่ยเขาก็มีกำหนดไว้ว่าจะต้องดูแลคุ้มครอง
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้บริโภคทั้งประเทศนะครับ
ทั้งประเทศเลย เรียกว่า เรียกได้ว่ารับศึกหนักเลย
อ่ามันหกสิบกว่าล้านถามว่าขายตรงก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเขาจะไปดูแลอะไรไหวนะครับและจริงๆหน่วยงานที่ดูแล
นะคะ
ธุรกิจขายตรงนะครับหรือสคบเนี่ย ก็มีคนที่ทำหน้าที่กำกับดูแลเพียงหกคนเท่านั้นเอง
หกคน
ครับหกคน
ซึ่งถือว่าน้อยมากนะคะ
อ่าทีนี้หกคนเนี่ยถามว่าบริษัทขายตรงมันเกิดขึ้นมาทุกวันทุกวันเนี่ย ล่าสุดเนี่ยตัวเลขล่าสุดเขาก็แจ้งมาแปดร้อยแปดสิบห้ารายนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทแปดร้อยแปดสิบห้ารายถ้านับจำนวนสมาชิกที่อยู่
อืม
ที่เป็นเครือข่ายก็ตกประมาณสิบกว่าล้านคนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือจุดอ่อนนะครับที่เขามองว่ากฎหมายพระราชบัญญัติขายตรงและการตลาดแบบตรงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยังไม่สามารถที่จะเข้ามากำกับดูแลได้อย่างทั่วถึงนะครับซึ่งก็เป็นจุดอ่อนที่ทำให้เกิดบริษัทขายตรงนอกรีด นะครับคือไม่ได้ไม่ได้มาขอใบอนุญาต
อืม
แต่ก็ไปประกาศไปโฆษณาชวนเชื่อว่าเป็นธุรกิจขายตรงนะครับ
เพราะว่าบางครั้งนี่มันเยอะเกิน แล้วก็เราก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ใช่ไหมคะ
ครับอันนี้คือเป็นปัญหาที่ที่เขาก็มองว่าสมควรที่จะมีการตั้งหรือองค์กรหรือหน่วยงานที่เป็นอิสระนะครับขึ้นมานะครับเพื่อกำกับดูแลธุรกิจขายตรงนะครับ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือไม่ต้องไปดูแลภาคอื่นๆนะครับคือทำหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลนะครับรวมรวมทั้งส่งเสริมพัฒนาอะไรต่างๆธุรกิจนะครับมีลักษณะคล้ายๆคปภนะครับก็คือคณะกรรมการ ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับที่ปัจจุบันองค์กรนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ
ค่ะ
คือบริษัทประกันภัยก็มีเกือบเกือบร้อยแห่งนะครับแต่เขาก็สามารถใช้ หน่วยงานนี้กำกับดูแลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เขามองว่าเป็นประเด็นหลักที่ทางสมาคมนะครับ สมควรที่จะมีการทำเขาเรียกว่า
ค่ะ
ระดมระดมความคิดเห็น
ระดมความคิดเห็น
จากมวลหมู่สมาชิก ทีนี้ในสมาคมขายตรงเนี่ยมันมีหลายสมาคมนะครับเป็นสมาคมที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ประกอบการบางกลุ่มบางค่ายก็ตั้งเป็นสมาคมขึ้นมานะครับก็แยกเป็นพวกกลุ่มของ binary กลุ่มของ unilevel อะไรต่างๆแล้วก็ขายตรงชั้นเดียวเพราะฉะนั้นยังมีสามสมาคมที่ยังจะต้อง
ค่ะ
มาหารือร่วมกันนะครับว่า ในแนวที่เขาเสนอไว้ในเรื่องของกฎหมายประเด็นของการแก้กฎหมายต่างๆเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่นะครับถ้าเห็นด้วยก็จะมีเอกภาพมากขึ้นจะทำให้การ
ค่ะ
ยื่น หนังสือนะครับหรือยื่นร่างแก้ไขฉบับเนี้ยนะครับให้กับรัฐบาลจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็มีประเด็นปลีกย่อยเยอะนะครับในเรื่องของกฎหมายธุรกิจขายตรงจะเห็นได้ว่าใน
ค่ะ
ข้อบังคับมีการระบุชัดเจนเหมือนกันว่าผู้ประกอบการหนึ่งก็เหมือนกับเราเป็นทหารเกณฑ์จะต้องไปรายงานตัวนะครับแต่ว่าเมื่อถึงผัดหนึ่งผัดสองเรียกแล้วปรากฏไม่มานะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาว่าตกลงบริษัทประกัน
อืม
ประธานโทษอะบริษัทขายตรงจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ที่จดทะเบียนไปแล้วขอใบอนุญาตไปแล้วทำธุรกิจจริงๆกี่บริษัท ตอนนี้ก็ยังเถียงกันอยู่นะครับบางที่ก็ก็บอกว่าส่งเอกสารไปเพื่อให้ตอบรับมาว่าทำธุรกิจหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ตอบรับมาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่จริงๆเนี่ยในส่วนของสมาคมเขาไม่ค่อยเชื่อนะครับเขามองว่า
อืม
ทำธุรกิจจริงๆมันน่ามากกว่านี้นะครับเพราะว่า
ซึ่งถ้านับถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่าคนที่ไปจดทะเบียนนี่มีมากน้อยแค่ไหนคะ
คือคนจดทะเบียนถ้านับจากจำนวนที่จดทะเบียนตั้งบริษัทก่อนที่จะทำธุรกิจขายตรงเนี่ยอันนี้คือเขาแจ้งมาแปดร้อยแปดสิบห้าแต่ทำธุรกิจขายตรงมีการมีการเอาสินค้ามาจำหน่ายมีการสร้างเครือข่ายมีการสร้าง
ค่ะ อืม
network มีระบบการจ่ายผลประโยชน์อะไรต่างๆเป็นขายตรงเต็มรูปแบบเนี่ย
ค่ะ
จริงๆเขาไม่เชื่อว่ามีหนึ่งร้อยแปดสิบน่าจะถึงสี่ร้อยนะครับ
อืม น่าจะมากกว่านั้น
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นปัญหารายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากนะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาเอาผิดเอาโทษไปยืมกฎหมายฉบับอื่นมาใช้เล่นงานผู้ประกอบการนะครับทั้งๆที่สคบหรือพรบขายตรงจริงๆน่าจะมีกฎหมายที่เอาผิดเอาโทษหรือ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในการกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆควบคุมพฤติกรรมผู้ประกอบการได้นะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่วันนี้เราเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับที่เป็นแฟนๆที่เป็นนักธุรกิจเครือข่ายนะครับหรือผู้ที่จะสนใจจะมาทำธุรกิจเครือข่ายก็ประเด็นหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าการร่างแก้ไขพรบธุรกิจขายตรงเนี่ยเรียกได้ว่ามีความจำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับธุรกิจขายตรง
ครับ
ส่วนพรุ่งนี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นต้องคอยติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันอัชราปิ่นแก้วแล้วก็คุณพิษณุต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ